มาดูตั๊กแตนกันจ้า เยอะมาก ดูสิคะ ดูสิคะ แตกเต็มหมดเลย เยอะมาก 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 ดู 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 เยอะมาก เยอะ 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 ได้สามวันแล้ว ดู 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 เต็มเลย เต็มเลย กำลังแตกเต็มเลย ตอนนี้ได้สามวันแล้วจ้า เดี๋ยวมาดูอีกรอบตอนเขาโตนะคะ